เริ่มจากคนวันอาทิตย์ก่อนนะครับคนวันอาทิตย์เนี่ยช่วงนี้เนี่ยอาจจะเหนื่อยล้าท้อ เบื่อหน่ายนะครับท้อได้แต่อย่าถอยนะครับ ต้องบอกเลยรวมถึงบางท่านอาจจะมีเรื่องสุขภาพให้ดู ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะครับก็ให้ไปหาหมอทานยานะครับอย่าปล่อยไว้นะครับและเรื่องของการเบื่อหน่ายเซ็งเนี่ยคุณต้องปรับทัศนคติจิตใจตัวเองนะครับเขาเรียกว่าใบไม้บอกให้คุณลองไปไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่ต้องเดินทางไปสักหน่อยหนึ่งไม่ได้อยู่ใกล้ๆอย่างที่ บริเวณที่คุณอยู่นะครับไปหน่อยไปผ่อนคลายไปรีแลกซ์แล้วจะดีขึ้นนะครับการเงินดวงชะตาคนนี้รอคอยเรื่องการเงินไปไหว้พระที่ไหนก็ขอพรเรื่องการเงินอย่างเดียวเลยกลัวความเสียหายด้วยนะครับแล้วชอบไปบนบานศาลกล่าวนะครับก็จะได้รับความสำเร็จนะครับในช่วงนี้แต่อย่าลืมท่านใดที่มีติดสินบนไว้อย่าลืมไปแก้นะครับงานเป็นยังไงมาดูกันงานของคนวันอาทิตย์นะครับมาเรื่อยๆนะครับนะเดี๋ยวใกล้ๆวีคสุดท้ายก่อนวันที่16เนี่ย7วันเนี่ยงานจะเริ่มดีขึ้นนะครับโชคลาภเสี่ยงโชคมีโชคลาภจากผลกำไรจากการธุรกิจการงานมีโชคลาภจากความเสียหายมีนะครับ คำว่าโชคลาภจากการเสียหายคืออะไรจันก้อยขยายความหน่อยนึง
คือจะได้จากความเสียหายของคนคนนั้น
เช่น
เช่น รถเสีย เราเป็นช่างซ่อมรถ
ซ่อมทีวีตระกูลกลุ่มตระกูลพวกงานช่างช่วงนี้จะปังคนวันอาทิตย์เนี่ยจะปังงานช่างงานแก้
ช่างทั้งหมด แก้ไข งานแก้ไข งานยาก
ตัดแขนเสื้อผ้าอย่างนี้ก็งานช่างซ่อมรองเท้า
ตัดแขน
ขยายเอวอะไรเงี้ยก็อยู่ในงานแก้งานซ่อมนะงานกลุ่มนี้รถยนต์ด้วย แอร์ด้วยเยอะไปหมดเลยนะครับความจำกัดความไม่มีคุณไปหาดูนะครับงานซ่อมงานแก้เฮงปังดังรวยนะครับในระยะนี้โอเคโชคลาภบอกแล้วเรื่องความรักอย่างเดียวครับช่วงนี้รู้สึกอาจจะเบื่อหน่ายท้อเกี่ยวกับเรื่องคนรักนะครับช่วงนี้ถ้าเกิดโสดควรจะโสดต่อไปนะครับถ้ามีแฟนอยู่ช่วงนี้ก็คุยกันเหมือนกับคุยกันน้อยลงห่างเหินกันมากขึ้นเท่านั้นเองแต่ก็ไม่มีอะไรน่าวิตกกังวลนะครับการเงินก็ยังมาเรื่อยๆโอเคยังมีไม่เครียดนะมีงานมีเงินทำก็เครียดน้อยลงนะครับเลขนำโชคของคนวันอาทิตย์ได้แก่163ครับ